ปรืดโอ้โหชิงโดนเครื่องบินด้านบนคำเตือนคำเตือนเจ้าบอสสองเขาปรากฏตัวคำเตือนคำเตือนเจ้าบอสปืนครกปรากฏกายจ้าว้ายโอ้โห เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะแปงนะครับกับเกม Tank Combat War Battle รถถังมีชีวิตต่อสู้กันในตอนที่ สาม กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับในวันนี้ก็มาทำตามสัญญานะเราจะมาทำการปลดล็อกรถถังคันพิเศษคันใหม่เราก็ได้ทำการสอบถามกับหลายๆคนนะว่าอยากจะเห็นเจ้ารถถังคันแรกหรือว่าคันที่สองคันแรกก็จะเป็นเจ้าคันนี้เลยนะส่วนคันที่สองก็จะเป็นเจ้าคันนี้ซึ่งสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการปลดล็อกเจ้ารถถังคันแรกกันก่อนละกันเห็นมีคนบอกว่าเจ้าตัวนี้มีพลังโจมตีที่เป็นปืนสายฟ้าแม่เท่สุดๆไปเลยนะถ้าแบบนั้นเราจะมาใช้เจ้ารถถังคันนี้ประจนภัยออกต่อสู้กับเจ้าบอสสุดโหดก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการออกต่อสู้ในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะเจ้าคันนี้ดูเหมือนว่าจะชื่อ Sturmes อ่านถูกไหมนะใครที่รู้ชื่อก็สามารถบอกพี่ได้นะอัปเกรดปั๊บปั๊บอืมเฮ้ยเอาสักประมาณเลเวลนี่เลเวลสิบก่อนละกันลุยเลยจ้าด่านที่สิบเก้าโอ้โหดูสิพลังโจมตีจะเป็นยังไงเอออุ้ยเฮ้ยเป็นการยิงสายฟ้าโอ้โหกดค้างได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยศัตรูมาอย่า โอ้โห เฮ้ยจีศัตรูว้าว รู้สึกว่าสามารถเฮ้ยแทบไม่ต้องเล็งเลยเพื่อน แค่เข้าใกล้ก็สามารถยิงแบบอือหือโดนอัตโนมัติเออ พลังโจมตียังไม่แรงมากสงสัยต้องกลับไปอัปเกรดเพิ่ม เฮ้ยตอนนี้สุดโหดเอ้ยไม่ต้องเล็งเอาใจเย็นใจเย็น ดูสิโอ้โหกวาดสายฟ้า เอาละยิงชิงโอ้โหยิงชิงหลายตัวเฮ้ยมันระดมยิงใส่เราปะโถ ฟื้นคืนชีพเลือดครึ่งหนึ่งอย่า มาดิมาดิอือยิงเข้าไป โอ้โหโอ้โหโดนสองกระสุนเฮ้ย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 มันโหดมันโหดนี่ เดี๋ยวเราต้องอัปเกรด เลือดเพิ่มเติมนะอุ้ยตัวนี้นี่ยังบางไปนิดหนึ่งคราวนี้เจอกับเจ้าบอส จะรอดไหมนะเจ้าสองเขาเดี๋ยวเราคงต้องอัปเกรดเจ้านี่เพิ่มก่อนนี่เงินเราเยอะกลัวอะไรละเพื่อนสี่สิบเพชรไปดิปั๊บปั๊บปั๊บอือหือใช้เพชรแบบไม่ต้องกลัวเจ็ดสิบเพชรนี่เอาสักประมาณเลเวลเฮ้ยสามสิบกว่าแล้วกันนะเพื่อนสามสิบสี่มีโหมด Survival กันด้วยนะเพิ่งปลดล็อกเดี๋ยวค่อยมาเล่นเอาละสู้กับเจ้าบอสพลังคราวนี้จะโหดร้ายขนาดไหนกันเจ้ารถถังปืนสายฟ้าโอ้โห จีด มาดิโอ้โห พลังงานเต็มที่อย่าโอ้โหมา มากันเยอะๆเดี๋ยวจะยิงชิ่งโอ้โห เฮ้ยเครื่องบินระเบิดตอนนี้ก็โคตรสะใจนี่ แทบไม่ได้แบบว่าทำอะไรเลยเพื่อนเล็งยิงอย่างเดียวคำเตือนคำเตือนเจ้าบอสสองเขาปรากฏตัวโอ้ยเจ้าบอสตัวนี้จะโหดขนาดไหนอย่าโอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหแรงปืดอุ้ยรู้สึกเลือดมันมีสองกระบอกปืนอย่าถอยหลังโอ้โหยิงสอง missile ด้านล่างมีปืนกล นี่จ่อเข้าไปสายฟ้า แรงๆเพื่อนแรงๆเฮ้ยจะตายแล้วโอ้โห กระจอกโอ้โหคันใหม่นี่โหดเหลือเกินนะรู้เลยว่าพลังโจมตีนี่น่าจะน้อยกว่าเจ้าตัวนี้แต่มีการโจมตีที่แทบไม่ต้องเล็งตอนนี้ก็ไปเล่นโหมด Survival กันหน่อยสิโหมดการเอาชีวิตรอดอย่างนั้นเหรออย่าเออเอาดิตัวนี้เหมาะกับการเอาชีวิตรอดดูซิว่าจะรอดได้ขนาดไหนกันการแบบว่ารีกระสุนสายฟ้าก็ทำได้รวดเร็วว่องไวสังหารแป๊บเดียวสิบชีวิตเฮ้ยสบาย รถถังปืนสายล่อฟ้าเฮ้ยมันทิ้งระเบิดใจเย็นใจเย็นโอ้ยแม่ขนาดระเบิดไปแล้วนี่ยังทิ้งระเบิดไม่หยุดเอ้ยโอ้โหเริ่มอึดเฮ้ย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 หลังสายฟ้าหมดใจเย็นว้าว ชาร์จก่อนเออเราจะรอดไปได้สักกี่น้ำกันนะเอ้ยเอาดีปื๊ดเจ้ารถถังคันนี้มันอึดจำได้จำได้โอ้ยไอ้คันจิ๋วปืนกลโอ้โหดูเลือด เฮ้ยเอ้า จะตายเออ สังหารไปได้ประมาณนี้นะสำหรับตอนนี้ก็มาลุยด่านที่ยี่สิบเอ็ดกันเลยเล็งแบบไหนก็ได้เพื่อนนี่เล็งขึ้น <laughs> แม่โคตรขี้โกงยังไงก็โดนแน่ๆปื๊ดจึงเข้าไป ปื๊ดโอ้โห เล่นเจ้าตัวนี้นี่มันสนุกไหมเนี่ยแทบไม่ต้องเล็งจริงๆปื๊ดโอ้โห ชิ่งโดนเครื่องบินด้านบนมาเลยจ้า ใครที่อยากจะเล่นเจ้าตัวง่ายๆก็แนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะเน้นการหลบหลังที่กำบังแล้วก็ยิงศัตรูแบบยังไงก็โดนก็สำหรับในครั้งต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมาปลดล็อกเจ้าคันนี้ละกันนะดูเป็นรถถังธรรมดาธรรมดาแต่ว่าดูโคตรถึกท่าทางจะมีพลังโจมตีที่เอาเรื่องอยู่ด่านที่ยี่สิบสองอีกไม่กี่ด่านเราจะได้เจอกับรถถังอืมนั่นมันรถถังหรือว่ารถยิงปืนครกเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนเดินทางในทะเลทรายตอนกลางคืนนะครับผมนี่ประจันบานเลยเพื่อนจืด เลือดนี่ยังไงก็แทบไม่ลดวิ ยิงชิ่งเฮ้ยตอนที่มาพร้อมกับเครื่องบินนี่บอกเลยว่าเจ้าคันนี้โคตรมีประโยชน์มากำจัดได้ต่อเนื่องหลายๆคันอือแม่แรงสูงกระแสแรงสูงอืมสุดๆเลยนะเจ้าตัวนี้ด่านที่ยี่สิบสามเป็นตัวที่สามารถผ่านได้อย่างโคตรจะรวดเร็วว่องไวอาจจะเพราะเราทำการอัปเกรดมา มากมายนะเลยผ่านไวขนาดนี้โอ้โห พูดไปยิงไปยังได้ <laughs> แม่โคตรชิวเครื่องบินจืดนี้สอยล่วงจ้าเจ้าคันจิ๋วมา อือหือ double kill ไปดิเดินทางมาจนถึงเจ้าบอสตัวนี้กันแล้วนะดูแตกต่างจากตัวที่เราพบเจอมาเลยจากขนาดไหนกันเอ่ยเจ้าบอสตัวนี้จืดนี้ไปหนึ่งมาไปสองโอ้โหกระสุนนี่ยังแทบไม่ได้แตะตัวเรา อ่าทางเรียบๆอื้อหือโดน damage จนได้เฮ้ย จ่อไว้ก่อน แล้วก็อยู่ตรงนี้อือหือลองยิงปืนแบบว่าจมดินดูสิ ฟิวโอ้โหยังไงก็ <laughs> แม่จ่อดินยังไงก็โดนดูดิปืดอื้อหือคำเตือนคำเตือนเจ้าบอสปืนครกปรากฏกายโอ้ยจะโหดขนาดไหนวะเนี่ยเฮ้ยจีเข้าไปสายฟ้า เฮ้ยโอ้โหปืนใหญ่ เฮ้ยยังกับกระสุนนิวเคลียร์ โอ้ยมันยิง missile ขึ้นบนใจเย็นนะเพื่อนอื้อหือลูกระเบิดอุ้ยมีการปล่อยไฟเล็กๆจ้าว้ายโอ้โห โดนลูกระเบิดนิวเคลียร์อืมนี่เก่งแล้วเหรอเนี่ย กระจอกจริงๆโอ้โห รู้สึกว่าเจ้าบอสคราวต่อไปนี่เหมือนจะเป็นเจ้าไคจูยักษ์เลยนะแล้วตัวนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดมากกว่าเจ้ารถถังไปแล้วอืมแล้วก็ต่อต่อไปเราจะได้เจอกับเฮ้ยนี่มันศัตรูหน้าตาเหมือนเดิมแต่ท่าทางจะเก่งขึ้นใช่ไหมมีกี่ด่านวะเนี่ยอืมเยอะอยู่เล่นด่านยี่สิบห้ากันหน่อยสิอู้เป็นป่าช่วงเวลากลางคืนขับเคลื่อนเดินทางอย่าเอ้ยไอตัวอึดแม่ไม่อึดอีกต่อไปบึ้ม อย่าตัวพิษโอ้โหดูเจ้าตัวนี้สิแม่รู้สึกว่าเลือดก็ค่อนข้างจะเยอะเฮ้ยสามารถแช่พิษได้แบบว่ายาวๆเลยนะเอ้ยแต่ว่าถ้าโดนลุมนี่ตายเหมือนกันปรื๊ดอืมเจ็ดในสิบจ้าบึ้มแปดในสิบว้าวไกลละเพื่อนเอ้ยจงตายซะเถอะ เรียบร้อยสำหรับวิธีการเก็บเพชรที่พี่จะมาบอกนั่นก็คือกลับไปที่บ้านก่อนนะเราก็ต้องเก็บเงินให้ได้เยอะๆทำภารกิจประจำวันใช่ไหมนอกนั้นก็ไปทำการหมุนสปินดูโฆษณาหมุนสปินฟรีห้าครั้งจากนั้นก็นำเงินทั้งหมดป๊าบ สองพันห้าร้อย ใช่ไหมเฮ้ยได้เป็นห้าเพชรอืมแล้วก็กด double เข้าไปบางครั้งก็อาจจะได้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย เราก็ทำการคูณสองก็จะมีเงินได้เป็น สามพัน เปรียบเสมือนกับการหมุนสปินฟรีไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เพชรหนึ่งร้อยแล้วก็คูณสองเท่านั้นเราก็จะได้เพชรมาอย่างง่ายดายกันเลยนะแต่อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งสำหรับในคราวหน้านะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการปลดล็อกเจ้าคันนี้ถ้าอยากจะเห็นก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผม ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ